กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับและนี่คือช่อง PJ หมอ Channel ก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องหมอด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชมครับหากเรานึกถึงเรื่องราวของป่าเนี่ยหลายคนนะครับคงนึกถึงเรื่องราวของต้นไม้ก้อนหินดินทรายหรือว่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติใช่ไหมล่ะครับแต่ว่ามันจะเป็นอย่างไรครับหากเราไปเดินป่าแล้วเราครับดันไปเจอกับอะไรแปลกๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะอยู่ในป่าด้วยวันนี้ครับเราขออนุญาตพาทุกท่านครับไปพบกับสิ่งแปลกๆที่เรานั้นไม่คิดว่ามันจะอยู่ในป่าครับว่าแต่จะมีอะไรบ้างนั้นก็ไปตามรับฟังและรับชมกันได้เลยแรกครับเป็นเรื่องราวของนักล่าสมบัติครับนายคนนี้ครับมีชื่อว่านายไมเคิลครับไปล่าสมบัติภายในป่ากะว่าจะไปค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติแต่ทว่าเขานั้นกลับพบกับหน้ากากปริศนาครับซึ่งก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นของใครแล้วก็ไม่รู้ว่าใส่มาเพื่ออะไรภายในป่านะครับคุณผู้ชมนะครับคิดว่าเขาใส่มาทำอะไรในป่ากันแน่ครับ2ครับเป็นเรื่องราวของเจนนี่ครับกะว่าจะไปเดินเล่นกับแฟนครับแต่ปรากฏว่าระหว่างเดินไปเดินมานั้นไปพบกับกางเกงยีนปริศนาครับซึ่งตอนแรกครับก็รู้สึกว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกแต่เมื่อลองค้นกระเป๋าครับพบว่ามันมีเงินจำนวน43เหรียญซ่อนอยู่ซึ่งก็เป็นคำถามครับว่าสรุปแล้วเนี่ยกางเกงตัวนี้มันเป็นของใครแล้วใครมาถอดเอาไว้กันแน่3ครับเป็นเรื่องของนายจอห์นครับนายจอห์นครับกล่าวว่าตัวเองนั้นเนี่ยจะไปเดินเล่นกับพี่ในป่าครับแต่ระหว่างนั้นพี่เขาบอกว่าเฮ้ยไปดูนี่สิมีอะไรก็ไม่รู้อยู่กลางป่าด้วยนายจอห์นกับพี่ชายครับก็เลยรีบวิ่งไปดูและพบว่ามันคือขีปนาวุธครับซึ่งก็เป็นขีปนาวุธที่ถูกการใช้งานมาแล้วก็ไม่ทราบหรอกครับว่ามันมาจากที่ไหนแล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง4ครับเป็นเรื่องราวของเจสสิก้าครับเจสสิก้าครับกล่าวว่าจะไปเดินพักร้อนภายในป่าแห่งหนึ่งครับแต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นรู้สึกกระหายน้ำขึ้นมาทันใดนั้นครับเหมือนสวรรค์มาโปรดครับเพราะเดินไปเดินมาไปพบกับตู้น้ำหยอดเหรียญซึ่งก็งงสิครับว่าตู้น้ำหยอดเหรียญนั้นมาอยู่กลางป่าได้ยังไงครับเพราะป่าที่ว่านั้นเป็นป่าลึกซะด้วยแต่คาดการไว้ว่าอาจจะเป็นขยะก็ได้ที่ชนเผ่าบางชนเผ่านั้นอาจจะไปยกมาแต่ว่ามันหนักเกินไปก็เลยกองเอาไว้ตรงนี้นั่นเอง5ครับหากเราคิดว่าการเจอตู้กดน้ำเนี่ยหนักแล้วบอกเลยว่ามีหนักยิ่งกว่าเพราะนายทิมครับไปเจอตู้โทรศัพท์กลางป่าซึ่งบอกเลยว่าสภาพนั้นยังใหม่อยู่เลยนะครับก็ไม่รู้ว่าไอ้ตู้โทรศัพท์ใหม่ๆแบบนี้มันไปอยู่กลางป่าได้ยังไง6ครับเป็นเรื่องราวของนายจอห์นสันครับจอห์นสันครับกะว่าจะไป backpacker ในป่าครับแต่ปรากฏว่าไปพบกับจักรยานคันหนึ่งครับจอดแล้วก็อยู่สภาพแบบนี้นี่เลยครับซึ่งบนจักรยานครับพบว่ามีลูกโลกลูกเบ้อเร่อเลยครับซึ่งคาดกันได้ว่าไม่แน่นะอาจจะเป็นของนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางรอบโลกก็เป็นได้ซึ่งก็มีคำถามตามมาแล้วครับว่าอ้าวแล้วเจ้าของจักรยานมันไปไหนทำไมทิ้งไว้แบบนี้สภาพนี่คือแบบนานแล้วด้วยคุณผู้ชมเลยครับคิดว่าเขาไปไหน7ครับอันนี้ผมว่าพีคมากเลยนะครับมันจะเป็นยังไงครับหากเราไปเดินป่าและเราพบว่าไปพบกับหุ่นยนต์รูปร่างแปลกประหลาดคล้ายกับมนุษย์ครับถูกทิ้งไว้ในป่า สภาพยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเนี่ยเอามาทิ้งเอาไว้ตรงนี้ซึ่งก็งงอยู่นะครับว่าอ้าวมีแต่ตัวและหัวไปไหนและเชื่อไหมครับว่าทุกวันนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่เลยครับว่าเป็นของใครแล้วใครเอามาทิ้งไว้ตรงนี้8ครับเป็นเรื่องราวของนายจิมมี่ครับจิมมี่ครับพาครอบครัวไปเดินเล่นในป่าและปรากฏว่าพบกับเศษซากของเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งครับที่ถูกจอดทิ้งเอาไว้สภาพนั้นคิดว่าน่าจะตกมาจากท้องฟ้าครับแต่เรื่องนั้นกลับไม่เป็นข่าวแต่อย่างใดซะละมั้งครับเพราะว่าไม่มีการเข้ามากู้ซากหรือทำอะไรกับมันเลยก็เป็นคำถามตามมาแล้วครับว่าแล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรแล้วใครเป็นคนขับมากันแน่9ครับเป็นเรื่องของนายเจนนี่ครับเจนนี่ครับบอกว่าวันดีคืนดีเนี่ยหมาของเขาครับวิ่งไปหาที่บ้านแล้วก็เห่าไม่หยุดเลยเจนนี่ครับก็เลยวิ่งตามหมาเข้ามาปรากฏว่าพบกองแครอทขนาดมหึมาเลยครับถูกทิ้งเอาไว้สภาพมันคือพร้อมกินหมดเลยนะครับซึ่งเจนนี่ครับงงว่าอ้าวแล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงแล้วใครเอามาทิ้งเอาไว้แต่คาดการณ์ไว้ว่าไม่แน่ครับอาจจะเป็นเจ้าของสวนครับทำหล่นเอาไว้แล้วก็ลืมมาเก็บหรือไม่อย่างนั้นเจ้าของอาจจะกำลังเจออะไรบางอย่างทำให้ต้องทิ้งของแล้วก็วิ่งหนีไปก็ได้นะครับไม่รู้ว่าอันไหน10ครับเป็นเรื่องราวของนายคิมครับนายคิมครับไปเดินป่าและพบว่ามีลำธารครับมันขวางทางเขาอยู่เขาพยายามหาวิธีการข้ามลำธารครับโดยการเดินไปเดินมาและไปพบกับรถคันหนึ่งครับจอดไว้แบบนี้ซึ่งนายคิมครับงงมากเพราะว่าเดินไปเดินมาเนี่ยมีแต่รถครับไม่มีคนสภาพภายในนี่คือยังใหม่เลยนะครับใหม่พร้อมใช้งานเลยคำถามคือแล้วเจ้าของไปไหนวะ11ครับอันนี้สยองมากเลยนะครับเป็นเรื่องราวของนางสาวมิสซี่ครับมิสซี่เนี่ยไปเดินป่ากับพ่อครับและปรากฏว่าไปเจอกับหลุมปริศนาครับตอนแรกนึกว่าเป็นหลุมของก้อนหินเดินไปเดินมาเอ้ามันไม่ใช่ก้อนหินมันเป็นรูปเหมือนโลงศพเลยนี่หว่าแต่ไม่มีศพครับมีแต่หลุมก็เลยงงครับว่าแล้วใครมาขุดเอาไว้ในป่าแบบนี้ซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้มิสซี่รู้สึกแบบใจคอไม่ดีอย่างมากพอเห็นแบบนี้ปุ๊บรีบชวนพ่อกลับบ้านทันทีเลยครับเพราะกลัว12ครับเจนนี่ครับไปเดินป่ากับแม่ปรากฏว่าระหว่างนั้นครับเดินไปเดินมาไปพบกับรถตู้คันหนึ่งครับที่เรียกว่ารถบ้านซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละครับที่จะมีรถบ้านภายในป่าสภาพรถนี่คือยังใหม่ยังเอี่ยมเลยนะครับแต่ว่าภายในรถครับกลับไม่มีใครอยู่เลยข้าวของเครื่องใช้ก็ไม่ได้หายไปด้วยคำถามคือแล้วพวกเขาไปไหนล่ะครับซึ่งเรื่องนี้ครับคาดการไว้ว่าอาจจะเป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่นที่ต้องการสร้างที่พักเอาไว้มั่วสุมกันแต่ถูกไล่ล่าครับเลยทำให้ต้องหนีไปอยู่ที่อื่น13อันนี้หิวกิ้วมากเลยจ้ามันจะเป็นยังไงครับหากเราไปเดินป่าแล้วเราพบว่ามีหนอนหลายตัวครับกำลังกัดกินใบไม้ซึ่งสภาพเนี่ยเป็นแบบในภาพนี้เลยครับดูน่าขยะแขยงและดูสะอิกสะเอียนอย่างมากซึ่งบอกเลยว่าหากใครเห็นแบบนี้ครับต้องขนลุกอย่างแน่นอนเลยก็ว่าได้ครับ14ครับเป็นเรื่องราวของนายสวิฟครับสวิฟครับกะว่าจะไปหาพื้นที่ในการตั้งแคมป์ครับแต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นไปพบกับตู้เย็นปริศนาครับถูกตั้งทิ้งไว้ภายในป่าซึ่งภายในครับไม่มีอะไรถูกใส่เอาไว้ ซึ่งสภาพตู้นะครับยังดูใหม่และเอี่ยมอยู่เลยราวกับว่ายังไม่มีการใช้งานมาก่อนแต่อย่างใดคำถามคือว่าแล้วเขามาตั้งไว้ทำไมตรงนี้จนกระทั่งตอนนี้ครับก็ยังไม่รู้ว่าใครเอามันมาทิ้งไว้นะครับ15ครับตุ๊กตาปริศนาครับเป็นเรื่องราวของนายไม้ครับนายไม้ในกะว่าจะพาแฟนไปฮันนีมูนไงไปเที่ยวกันในป่าอะไรอย่างนี้ไปดูดวงดูดาวแต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นครับเข้าไปในป่าแล้วไปเจอกับตุ๊กตาปริศนาครับที่ถูกขังเอาไว้ในกรงแต่ที่ว่าที่ต้องออกจากป่านั้นก็เป็นเพราะว่าเจ้าตุ๊กตาตัวนี้หน้าตามันน่ากลัวมากเลยครับเหมือนกับว่ามันกำลังจ้องหน้าเราตลอดเวลาซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตุ๊กตาหรือว่ามันเป็นผีกันแน่ดูหน้ามันสิครับน่ากลัวน่ากลัวเนาะ16ครับมันจะเป็นยังไงครับหากเราไปเดินป่าแล้วเราพบว่ามีถ้ำปริศนาครับถูกสร้างขึ้นมาในป่าลึกสภาพนี่คือลึกลับมากๆเลยนะครับซึ่งว่ากันว่าเคยเข้าไปสำรวจแล้วปรากฏว่ามันลึกจริงๆจึงคาดการไว้ว่าไม่แน่ครับอาจจะเป็นที่พักอาศัยของผู้ที่ทำความผิดครับแล้วก็หนีมาหลบในป่าแห่งนี้17ครับเป็นเรื่องราวของนายทิมสันครับทิมสันครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยไปเดินในป่ากับยายครับแล้วปรากฏว่าเขานั้นไปพบกับก้อนหินปริศนาสภาพนั้นนะครับคล้ายกับอุกกาบาตอย่างมากและเมื่อเขาครับนำไปตรวจสอบมันก็เป็นความจริงครับนั่นคืออุกกาบาตครับที่มีเหล็กแล้วก็มีนิกเกิลครับผสมอยู่ด้วยกันซึ่งก็บอกเลยว่าเรื่องราวแบบนี้ครับหาพบได้ยากมากๆใครพบมันเนี่ยโชคดีโคตรๆเลยก็ว่าได้นะครับ18ครับเกมมาริโอเป็นเรื่องราวของนางลีด้าครับลีด้าบอกว่าตัวเองนั้นนะครับไปเดินเล่นกับสามีภายในป่าครับไปฮันนีมูนอีกแล้วเขาบอกว่าระหว่างทางครับไปพบกับแท่งเหล็กปริศนาครับที่มีสีเขียวๆซึ่งเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นเศษขยะครับที่มีการนำมาทิ้งเอาไว้และก็มีคนมือบอนครับนำสีสเปรย์มาพ่นทำล้อเลียนให้คล้ายกับเกมมาริโอซึ่งบอกเลยว่าไอคนทำเนี่ยมันคงมีเวลาว่างมากๆเลยนะครับเพราะว่าแต่ละที่ที่มันมาเนี่ยมันอยู่ใจกลางป่าทั้งนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ19ครับเป็นเรื่องราวของนายวิสกี้ครับวิสกี้บอกว่าเขาเนี่ยไปเดินสำรวจภายในป่าครับกะว่าจะไปตั้งแคมป์แต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นครับไปพบกับแผ่นซีดีปริศนาครับถูกทิ้งไว้ในกล่องจำนวนมากซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครครับเอาไปทิ้งไว้ตรงนั้นซึ่งคาดการไว้ว่าอาจจะเป็นของพ่อค้ารายหนึ่งครับที่ก๊อปแผ่นซีดีเถื่อนครับและไม่รู้ว่าจะไปซ่อนไว้ไหนเลยตัดสินใจครับนำแผ่นทั้งหมดมาทิ้งไว้ในป่าแห่งนี้เพื่อหลบหนีความผิดนั่นเอง20ครับเป็นเรื่องราวของนางเวนดี้ครับเวนดี้บอกว่าตัวเองนั้นนะครับไปเดินป่าที่เกาะฮาวายครับระหว่างทางนั้นก็ไปพบกับเจ้าเศษซากเครื่องบินลำนี้ครับจอดทิ้งเอาไว้ซึ่งภายในครับถูกไหม้เกรียมไปทั้งลำเลยซึ่งคาดการไว้ว่าอาจจะเป็นเศษซากเครื่องบินลำหนึ่งครับที่ตกเข้ามากลางป่าแห่งนี้และเจ้าที่ครับลืมเก็บซากมันออกไปดังนั้นมันก็เลยอยู่ตรงนี้นั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้ครับมันจะหลอนมากหากเราครับไปเดินป่าแล้วเราไปเจอแบบนี้กลางป่าบอกเลยว่าวิ่งเป็นคนแรกเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งบอกเลยครับทั้งหมดนี้ครับคือ20 สิ่งของที่เราไม่คิดว่าเราจะไปเจอมันกลางป่าครับเอาเป็นว่าหากชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ subscribe แชร์ให้ผมด้วยแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย